สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรม เอส อาร์ Residence อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวอัชณัฐ ปรารถนารักษ์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ พิษณุโลก เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ในด้านการทุจริต และประพฤติมิชอบ และเผยแพร่รณรงค์ป้องกันการทุจริต ผ่านการจัดรายการวิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนปปช โดยมีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่เข้าร่วมจำนวน สามสิบ คน นางสาวอัชณัฐ ปรารถนารักษ์กล่าวว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้จะทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ และนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการเผยแพร่รณรงค์ป้องกันการทุจริตผ่านการจัดรายการวิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ให้ความสำคัญและไม่ทนไม่